สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Fon in Finland ค่ะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วที่เมืองฟินแลนด์นะ เมืองไทยก็คงจะดึกแล้วแหละ ฝนเลิกงานมา6 โมงเย็นฝนก็ออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ ที่บ้านยกดัมเบล ยกเสร็จฝนก็มาทำกับข้าวค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ ต้นถั่วที่ฝนปลูกไว้ที่ระเบียงฝนหั่นไว้แล้ว ถั่วลันเตานะคะ ที่ฝนปลูกไว้ แล้วก็ สามเกลอฝนสับไว้แล้วกับหมูสับฝนตำมาแล้วสามเกลอกับหมูสับแล้วก็ขยำไว้แล้ว ผสมกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รอน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วนะฝนก็มาใส่หมู ที่ฝนนี่เลย น้ำต้มฝนต้มใส่คนอนะคะ คนอหมู ก็ทำคล้ายๆต้มจืดบ้านเรานี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษมันแค่พิเศษแค่ว่าแตกต่างตรงที่ว่า ฝนใส่ยอดถั่วลันเตานะ เพราะว่าที่เมืองฟินแลนด์มันไม่มีอะค่ะ ยอดตำลึง เพราะว่าฝนเป็นคนชอบกินยอดตำลึงมากเลยแต่ที่นี่ไม่มีนะ เนี่ยค่ะ ก็ง่ายๆเลยฝนทำไม่ยากหรอกทำกับข้าว ทำเจ๊ะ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 ฝนก็กินได้แล้วค่ะ กินคนเดียวเนาะ แฟนฝนเขาไม่กินด้วย ก็จะใส่ ฝนใส่ซอสแม็กกี้อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จบเลยทีเดียว แล้วก็ใส่เกลือ เราก็ใส่เกลือ เกลือฝนก็จะใส่แบบ แค่นี้ จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าต้มจืดฝนคิดว่าถ้าใส่น้ำปลาแล้วมันเหม็นนะ ฝนอาจจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นชูรสมั้ง ชูรสหน่อยหนึ่ง เนี่ย แค่น้ำเดือดแล้ว เดือดแล้วเห็นไหม ก็ใส่ลงไปเลยอันนี้ ถั่วลันเตานี่ฝนล้างแล้วนะ หั่นแล้วก็ล้างเรียบร้อย ฝนจะชอบหั่น ยาวๆไปเลยนะ อร่อยนะคะ ยอดถั่วลันเตา ที่เมืองไทยลองปลูกดูนะ ปลูกก็ไม่ยากเลย ปลูกง่ายมาก ไม่มีเต้าหู้ไม่มีอะไรนะ ฝนลืมซื้อเต้าหู้มา ไม่ค่อยมีเวลาทำแต่งาน เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะที่เมืองไทย โควิดกันหายหรือยัง เป็นยังไงบ้างเอ่ยการที่เมืองไทยเขา สงบกันหรือยังคะเรื่องโควิด โควิดทำให้ฝนไม่ได้กลับเมืองไทยนะปีเนี้ย ฝนโกรธแค้นมากเลย โกรธแค้นโควิด ฝนไม่ได้กลับไปบวชหลานชายเลย อร่อยค่ะ ฝนเป็นคนไม่กินรสจัดนะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลย ต้มจืดแป๊บเดียว ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย คนอร์ น้ำตาลแล้วก็ซอสแม็กกี้ เกลือ ไม่ต้องซับซ้อนค่ะ ง่ายๆ อร่อยเหมือนกัน แต่ฝนไม่มี ถ้าฝนมีกระดูกอ่ะ ฝนจะใส่ไอ้กระดูกลงไปด้วย กระดูกอ่อนหรือกระดูกอะไรนะ ต้มกระดูกอ่ะ อร่อยแล้ว รอเดือดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดของฝน 5 นาที